โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการตรวจผลหวยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด เนาะ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการรวมผลรางวัลนะครับทุกตัวทุกรางวัลเลยเนาะ คลิปนี้นะครับจะเป็นฉบับสมบูรณ์แบบนะครับ เรียกได้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะตรวจหวยและตรวจทุกรางวัลนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยเนาะ ก่อนอื่นเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้รับโชครับทรัพย์นะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยเนาะสำหรับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถคอมเมนต์หวยของท่านนะครับ พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับสามารถตรวจแบบตัวเลขนะครับไปพร้อมกันได้ใต้คลิปเลยเนาะส่วนใครที่อยากจะดูเพื่อความรวดเร็วนะตัวนี้สามารถกดดูใต้คำอธิบายวิดีโอหรือว่าจะเลื่อนไปดูใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแอดจะไปปักหมุดไว้ให้นะครับในส่วนทุกรางวัลเนี่ยจะ ไปปักหมุดไว้ให้สามารถเลื่อนไปดูได้ส่วนใครที่อยากจะตรวจแบบตัวเลขนะครับไปช้าๆไปพร้อมกันเนี่ยตัวนี้แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบนะอย่างที่แอดบอกนะว่าจะมีทุกรางวัลนะครับจะรวมให้ในคลิปนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเลขหน้าเลขท้าย หรือเลขสามตัวเลข สองตัวนะตัวนี้จะมีทุกรางวัลเลยเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ ฝากดูให้จบด้วยนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการตรวจผลรางวัลเนาะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่ก็ขอให้รับโชครับทรัพย์นะครับในช่วงกลางเดือนนี้ทุกคนทุกท่านเลยเนาะใครที่ซื้อหวยตัวไหนมาสามารถ คอมเมนต์ตรวจแบบตัวเลขได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับโอเคนะครับซึ่งผลรางวัลนะครับจะออกอะไรเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการตรวจไปพร้อมกันได้เลยนะครับ